โอเค สวัสดีนะพวกนาย ก็วันนี้ก็อยู่กับผมแมว catzracing กันอีกแล้วแล้วทุกคนนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะ น่าจะมี ร่วมสองเดือนนะ อันนี้ก็ <laughs> เรามาลองกล้องใหม่กัน ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะ ลองใช้สามหกศูนย์ดูนะทุกคน นี่ก็ดีนะว่ารถยังสตาร์ทติดอ่ะ เอาว่ะ นึกว่าจะสตาร์ทไม่ติดซะแล้วนะ นี่ก็ต่อกับไมค์ ดี เจ ไอ ไมค์มินินะครับทุกคน ไม่ได้ออกลั่นซะนานเลย เอาหน่อย สะใจว่ะ วนสักรอบนะ อันนี้แค่ลองขับว่าตัวเอง เป็นไงบ้างนะ ตอนนี้ผมก็น่าจะฟื้นฟูได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ แต่ว่าเออ ยังไม่สะดวกเอารถกลับนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้แค่แบบอยากขับวอร์มรถเฉยๆนะครับ วอร์มรถเฉยๆ แล้วก็อยากลองกล้องด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก เอาจริงแบตมันก็เริ่มจะสตาร์ทไม่ค่อยติดแล้ว สะใจเว้ย เสียงที่คุ้นเคยนะทุกคน เอาว่ะ ช่วงนี้รถเยอะนะ เป็นวันอาทิตย์นะ คิดถึงฝุดๆเลย รู้สึกว่าล้อมันเลื่อนๆเปล่าวะ เอาสักรอบหอมปากหอมคอนะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะตั้งเป็นมุม action ได้ไหม นะฮะ เท่าที่ลองถ่ายดูอ่ะไอ อะไรวะ การตัดขอบเขาไม่ดีเท่า ดี เจ ไอ เอ้ไม่ดีเท่า Insta นะทุกคน มันยังแบบยังไงอ่ะมันยังไม่สุดอ่ะ ถ้าของ Insta นี่คือเนียนกิ๊บเลยฮะ ดี เจ ไอ ต้องรอรุ่นสองมั้งถ้าแบบ จากความคิดผมนะ แต่ว่ากางเกงแม่งฟิตไปหน่อย คันข้างหน้าแม่งโคตรซิ่งเลย หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะ กับ อาร์ สาม อาร์ สาม ที่มีแพนด้านะ น่ารักใช่ ตามครับตาม ซิ่งจัด เอาจริงมันต้องใส่เคสว่ะ แบบนี้แม่งมีโอกาสหลุดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างสั่นนะ เคสอลูมิเนียมอะอลูมิเนียมอะน่าจะดี ปวดข้อมือว่ะเพิ่งเริ่มขับเท่าไหร่ อย่างเงี้ยเราไม่ได้ขับนานมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละทุกคน ตรงนี้เขาจะปิดสามปีเลยนะเท่าที่เห็น <laughs> นี่จะไม่นานเกินไปบอกว่า แล้วปกติมันก็รถติดอยู่แล้วนะเฮ้ยโอ้โหลุง ไม่ออกไม่มองเลย ติดเอาเรื่องเลยนะ ใช้ skill มุดขั้นสุดยอดแล้ว จริงๆเราจะวิ่งข้างในก็ได้นะ บอกเขาก็วิ่งกันอยู่อะ แต่ว่าไม่มีทางเข้าแล้วมั้ง นี่ก็ไปได้อยู่ โอ้ความร้อนขึ้นเลย ไฟเขียวพอดีนะฮะ อันนี้รถเป็นอะไรอ่ะ รถเสียแน่เลย โอ้ยรถเสียตรงนี้ด้วยนะประเด็นอะเอาเรื่องจัด เออลืมบอกว่าเราผมเปลี่ยนหมวกใหม่แล้วนะทุกคน หมวกเก่าเราหยุดประจำการแล้ว เรามาใส่ just one นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว เจ จี พี อาร์ นะตัวคาร์บอน น้ำหนักเบานะ แล้วก็ ไม่สายด้วย พอดีเลย ไซส์ L เอ้ย ไม่ใช่ ไซส์ S มันอาจจะบีบหูนิดนึง แต่อยู่ใน rate ที่แบบว่ารับได้นะ ไอ้ตรงเนี้ยเขาราดอะไรไว้วะ มันเป็นน้ำมันเหรอ เออ อันนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว อยู่ขวาไว้ด้วยวะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนมีอุบัติเหตุ เพราะไอ้คราบน้ำมันเนี่ยนะ มันลื่นนะ เอาจริงอยากลองทำไอ้ตัวนั้นนะ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะอ๋อ เอ เอส เอ็ม อาร์ อ๋อ ที่ว่าแปะไมค์ ไมค์ไว้ตรงใกล้ๆท่อ แล้วก็แบบฟังเสียงท่อ เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวต้องลองทำดูแล้วแหละ โอ้ ถึงแล้วทุกคน ร้อนจัด ดับเครื่องกัน ปลดกล้องก่อน โอ้โห กล้องอย่างร้อนเลย น่าจะตรงรถติดเมื่อกี้ โอ้ มันจะปิดแล้ววะ
เทกันเลยว่าล็อกตา